กลายเป็นประเด็นร้อนในโลก X กันเลยทีเดียวนะครับหลังจากมีการเผยแพร่ภาพของน้องออมนะครับและคุณแม่ก้อยเนี่ยร้องไห้กลางงานแฟนไซน์ครั้งแรกนะครับของเมืองฉางชาในประเทศจีนโดยแฟนคลับเนี่ยได้เผยว่าเกิดจากข้อผิดพลาดของผู้จัดงานนะครับที่ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญาแถมผู้จัดจีนเนี่ยเทแรงเสียด้วยไม่ได้อยู่ในการจัดงานที่หน้างานนะครับจนทำให้ไปสู่การประท้วงและแจ้งความกับตำรวจให้มาจัดการในเรื่องนี้ส่งผลให้เกิดความเสียหายในวงกว้างนะครับก่อนที่จะเรียกร้องให้ต้นสังกัดของน้องออมเนี่ยออกมาแสดงตัวปกป้องศิลปินจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วที่สุดโดยล่าสุดนะครับทางช่องสามก็ได้ล่อนจดหมายแถลงนะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมีข้อความระบุว่าแจ้งเพื่อทราบจากกรณีกิจกรรมออม Full Moon Fansign in ฉางชาซึ่งในระหว่างการจัดกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับทางสถานีพบว่าผู้จัดเนี่ยไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญาที่ได้ตกลงร่วมกันไว้อย่างเคร่งครัดนะครับจึงได้แจ้งกับทางผู้จัดการเพื่อขอระงับดำเนินกิจกรรมบนเวทีโดยทันทีและหาข้อสรุปกันนะครับกับทางผู้จัดการเพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงร่วมกันณเบื้องต้นและซึ่งทางสถานีนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะทำการดำเนินการสอบสวนนะครับข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับโดยจะให้ทางผู้จัดงานเนี่ยเป็นผู้ชี้แจงกับปัญหาที่เกิดขึ้นจึงมาประกาศเพื่อให้ทราบซึ่งหลังข่าวนี้นะครับได้เผยแพร่ออกไปเนี่ยด้านแฟนคลับของน้องออมเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากนะครับแล้วก็แม่น้องออมเนี่ยก็ได้ร้องไห้เป็นภาพที่น่าสงสารมากเลยนะครับซึ่งงานนี้เนี่ยแอบมองว่าก็ทางช่องสามเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจอยู่แล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบนะครับกับผู้จัดงานนะครับที่ไปจัดงานที่ที่เมืองจีนนะครับว่าทำไมถึงทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็ในบางข้อในเรื่องของการตกลงเนี่ยมันไม่เป็นไปตามนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งเหล่าแฟนคลับนะครับก็ต้องมาติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเพราะว่าโหเห็นภาพน้องออมร้องไห้นี่น่าสงสารนะไปจัดงานที่ต่างประเทศแต่แบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็มีความเสียชื่อเสียงนะแล้วก็สภาพจิตใจน้องออมเนี่ยคงแย่มากแต่แอดก็เชื่อว่านะครับเหล่าแฟนคลับของน้องออมเนี่ยตอนนี้คงแบบให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดเลยแหละนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยต้องรอให้ทางด้านผู้ใหญ่เนี่ยเขาได้เคลียร์กันนะครับผมว่ามันเกิดปัญหาเรื่องนี้ได้ยังไงนะครับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยแอดก็เชื่อว่าน้องออมที่มีประสิทธิภาพเนี่ยคงคงคิดในแง่ของมันเป็นหนึ่งประสบการณ์นะครับที่ที่ได้เกิดขึ้นนะครับและในวันต่อไปเนี่ยแอดเชื่อว่าสภาพจิตใจของน้องออมเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้แน่นอนครับยังไงแอดก็เป็นกำลังใจให้น้องออมด้วยนะครับมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับหลังจากที่นางเอกซุปเปอร์สตาร์อั้มพัชราภาชัยเชื้อนะครับหันมาลุยทำธุรกิจเปิดตลาดอาหารนะครับที่ชื่อว่าอั้มอั้มนะครับโดยมีเพื่อนดาราหลายคนเนี่ยก็มาให้กำลังใจนะครับและบางคนเนี่ยก็มาร่วมเปิดบูธด้วยแต่งานนี้นะครับก็ไม่วายนะครับมีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แบบแซะแรงนะครับอาทิว่ารวยแล้วยังมาเปิดตลาดอีกเหรือคะเป็นดารารวยมีบ้านแบบร้อยๆล้านสงสัยดาราไม่มีงานแล้วคะเลยมาขายของในห้างก่อนที่จะมีพี่หนิงปณิตานะครับและดีเจมะตูมเนี่ยเข้ามาฟาดจ้า โดยล่าสุดนะครับใน ไอ จี ของโพลิพัทนะครับก็ได้โพสต์คลิปของแม่อั้มนะครับมาตอบกับเรื่องนี้ด้วยที่โดนแซะนะครับแล้วก็มีรอยยิ้มโดยแม่อั้มเนี่ยบอกว่าอ๋อที่โดนด่าใช่ไหมจะให้นอนอยู่บ้านใช้เงินไปวันๆเหรอแล้วแม่อั้มก็หัวเราะนะครับสไตล์แบบว่าอารมณ์ดีซึ่งคำตอบนี้นะครับก็สุดจึ้งมากเลยนะครับทำให้แฟนๆเนี่ยต่างเข้ามากดถูกอกถูกใจและแห่คอมเมนต์กันเป็นอย่างมากสำหรับแอดนะครับแอดมองว่าดาราถ้าจะมีธุรกิจนะครับมากกว่าการแสดงเนี่ยแอดไม่ติดนะครับเพราะหลายคนที่เป็นดาราในยุคนี้เขาไม่ได้รอรับงานแสดงอย่างเดียวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มมีธุรกิจน้ำธุรกิจอาหารธุรกิจโน่นธุรกิจนี่บางคนเนี่ยก็รับงานแสดงอยู่นะครับแต่ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดบางคนก็ยังมีงานแสดงอยู่บางคนก็อาจจะไปขายหมูปิ้งบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายหลายๆคนก็ต้องเจอปัญหาการบูลลี่นะครับโดยแฟนคลับที่ไหนไม่รู้บอกว่าตกอับบ้างอะไรบ้างนะครับและยิ่งกรณีของอั้มเนี่ยเขาอาจจะชอบทำอาหารนู่นนี่นั่นจัดบูธตะลงตลาดเอาดีไม่ดีอาจจะทำรองรับพี่เอก็ได้พี่เอก็ไปตั้งบูธที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยและขอบอกว่าอั้มไม่มีงานนี่เป็นเรื่องไม่จริงนะครับเอาเป็นว่าอั้มเนี่ยจะเลือกเอางานไหนมากกว่าและขอบอกว่าค่าตัวอั้มในการรับงานแต่ละงานนะครับงานเดียวเนี่ยก็เหมือนว่าอีคนที่แซะเนี่ยได้กว่าเป็นสิบชาติเลยครับอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าดาราเขาจะไปทำธุรกิจอะไรเนี่ยโอ้โหอย่าไปแซะเลยครับถ้าสนับสนุนได้ก็สนับสนุนนะครับในยุคนี้นะครับมีมากกว่าหนึ่งอาชีพเนี่ยดีที่สุดนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยแบบโอเคโอเคมากก็คือแบบตกลงตกลงมากๆเลยจ้า